สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคมของ EP ที่ 2 กันนะคะว่าคุณมังกร คุณจะเป็นยังไงนะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณได้7ถ้วย มันมีความรักความหวังความสนุกสนานความสมบูรณ์อยู่ตรงนั้น แต่ว่ามัน ไม่ชัดเจนค่ะ เขาเหมือนเข้ามาแล้วมัน ไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ คุณเห็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาสวมหน้ากากแล้วก็จับมือผู้หญิงคนนี้ มันก็เหมือนกับว่าตัวเขาอะ ยังมีอะไรแบบซ่อนเร้นอยู่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะยังไม่รู้อะไรลึกซึ้ง มากนักเกี่ยวกับคนคนนี้อะค่ะ แต่สิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะ มันก็จะมีเรื่องราวให้คุณได้รับรู้สิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่เขาเคยทำ สิ่งที่มันคลุมเครือ มันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะ รัก อาจจะดูแลเขาเหมือนเพื่อนค่ะ ความรู้สึกที่คุณอยากจะดูแลเขา มีความหวังดีกับเขา คุณเอาดอกไม้ไปให้เขา เอาความประทับใจไปให้เขา อยู่ตลอด อยู่เสมอเสมอ แต่เขาก็ เหมือนรูปปั้นใบนี้ค่ะ มันเฉยชา มันเย็นชาเหลือเกินค่ะ ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า คุณต้องทำต่อไปอะค่ะ คุณก็ทำต่อไปด้วยความ เขาเรียกว่าคุณต้องก็ทำด้วยความรู้สึกเต็มใจค่ะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนจะแบบ จะไม่รับรู้อะไรเลย จะไม่รับรู้ถึงสิ่งที่คุณกระทำเลยนะคะ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามันอยากจะมีความสุขความสมบูรณ์ ก็อยากจะเป็นครอบครัว อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ มันมีการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ แต่มันก็ ไม่ได้สุขสมหวังซะทีเดียว เอาละค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นคนแปลกหน้าของเธออะค่ะ คุณเห็นผู้ชายที่ล้อมรอบเขาไหมคะ เขาเป็นชายหนุ่มมีคนมาดูแลเขาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณก็เป็นชายแก่ที่ถือดอกไม้มา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ความรักของคุณก็เปรียบเสมือนว่า มัน อาจจะเป็นรักเก่าๆที่ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอยากจะดูแลใครสักคนอีกสักครั้ง แต่ว่าตัวเขาอ่ะมีคน เราเรียกว่าอาจจะเป็น คุณอาจจะเป็นความรู้สึก ที่ว่า เป็นคน ที่ มีคู่แข่งอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาจจะเป็นคู่แข่งในความคิดของคุณเองก็ได้ เขาอาจจะไม่มีใครแต่ มันเหมือนว่าคุณ จะต้องแข่งกับตัวเองอะค่ะ คุณก็ต้องแอคทีฟตัวเองให้เหมือนกับชายหนุ่มรอบข้างสองคนที่มารุมล้อมเธอ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะต้องแข่งขันกับตัวเองค่ะ เพราะว่าความรักของคุณมันอาจจะเป็นความรักเก่าๆเดิมๆที่คุณมีให้เขาอะค่ะ มันก็จบลงไป การจบไปครั้งนี้ก็ได้ The Death The Death ก็หมายถึงการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะ มันไม่ได้ว่าจบแล้วก็เศร้าอย่างเดียว แต่มันก็เหมือนกับว่าจบเรื่องราวอะไรบางอย่าง แล้วมันก็จะได้เริ่มใหม่อะไรบางอย่าง คุณเห็นแสงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของผู้หญิงคนนี้ไหมคะ นี่แหละค่ะ มันจบเรื่องราวไปบางอย่างแล้วมันก็เหมือนจะต้องเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างเช่นกันค่ะ มันเหมือนกับตัวคุณนั้น อาจจะอยากได้โอกาสนะคะ อาจจะได้อยากจะได้โอกาส จากเขาอะค่ะ หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่ การให้โอกาส การขอโอกาส คุณอาจจะอยากจะขอโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเขาก็ได้นะคะ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว อะไรที่มันเคยผ่านมาแล้วมันเป็นอดีตมันจบลงไป คุณก็เป็นอัศวินเหรียญค่ะ ตัวคุณก็เป็นอัศวินเหรียญ ก็หมายถึงว่า อาจจะเป็นไปได้ตรงที่ว่าตัวคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ยอมที่จะสู้เพื่อจะฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ คุณจะสร้าง power สร้างพลังให้กับตัวเอง คุณจะสร้างพลังให้กับตัวเอง คุณเห็นไหมคะว่า ตัวคุณเหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะกำลังสร้าง power ให้ผู้หญิงด้านหลังเขาดูว่าคุณมีพลังมากแค่ไหน 3 เหรียญมันมีความพยายามค่ะ มีความพยายามที่จะ สร้างตัวตนของคุณขึ้นมาใหม่ ให้เขาได้เห็นใหม่ว่าตัวตนของคุณนั้นเป็นแบบไหนนะคะ บางทีตัวคุณนั้นน่ะ ก็อาจจะพยายามค่ะ พยายามที่ จะทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนเก่ง อนาคตนะคะ มันก็อยากมีความรักความสมบูรณ์ค่ะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้เขากอดผู้หญิงคนนี้ไหมคะ คุณอยากให้มีความรัก อยากให้มีใครสักคนมาดูแลคุณ แต่บางครั้งมันก็ไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่สุดอะค่ะ มันได้แค่9ถ้วย มันก็เป็นแค่ความรู้สึกของคุณ เพียงอย่างเดียวค่ะ คุณอยากจะให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้อีกมันจะต้องสมบูรณ์มากกว่านี้อีกค่ะแต่ว่ามันก็ เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้วเป็นความรักของคุณที่เพิ่มขึ้นมาที่มันก่อตัวขึ้นมากับเขา มันเป็นความรักใหม่ๆความรักที่เริ่มต้นใหม่ของคุณเป็นความรักแบบเด็กๆคุณอยากจะมีครอบครัวกับเขาแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องไปเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะที่คุณกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน แล้วมันต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความรู้สึกที่ใหม่ๆมันก็ไม่ได้เป็นความรู้สึกเดิมที่คุณเคยมีต่อกันเมื่อครั้งก่อนอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีนิสัยใหม่ไปแล้วตัวเขาเองก็มีนิสัยใหม่ไปแล้วต่างคนก็อยากจะมาเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ในการใช้ชีวิตใหม่ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนเดิมที่กลับเข้ามาหรือเป็นคนใหม่ไปเลยก็เรียนรู้กันใหม่อะค่ะ อัศวินถือดาบเห็นไหมคะ แต่ไม่ว่ายังไงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณฟันธงเลยว่าคุณจะไปต่อให้ได้เลยค่ะคุณก็ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณอยากจะมีความรักความสมบูรณ์ต่อกันและกันก็คือคุณเห็น The World ตรงนี้ไหมคะมันเป็นโลกของโลกที่คุณอยากจะสร้างขึ้นมาให้เขาไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณก็ยังคิดถึงเขาคุณก็กลับมาหาเขาอยู่ตลอดเวลากี่ครั้งกี่หนที่คุณทะเลาะกันคุณก็จะกลับมาหากันและกันอยู่ตลอดเวลา แล้วมันเหมือนกับ ชินนะคะชินกับความรู้สึกที่ต้องกลับมาคุยกัน แต่การกลับมาคุยกันแต่ละครั้งมันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ทุกทีเลยนะคะเอาละค่ะแล้วเรามาดูไพ่ขยายกันนะคะว่าไพ่ขยายของคุณกับเขาจะเป็นยังไงไพ่ขยายของคุณ คุณจะเป็น The Fool ค่ะ เป็น The Fool คุณความรักของคุณในครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นการที่เริ่มต้นใหม่มันมีความเสี่ยงแต่คุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงค่ะคุณก็พร้อมที่จะ ไปต่อค่ะคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะเขาจะไม่หันหลังกลับมาเลยเขามีความหยิ่งยโสมีความเพียบพร้อมทุกอย่างมีความเฉลียวฉลาด แล้วเขาก็จะมีสุนัขที่คอยจงรักภักดีเขาอยู่ด้านหลังก็เหมือนคุณนี่แหละค่ะไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรที่ไหนมานะคะคนที่รอคุณอยู่ด้านหลังมันเพียบพร้อมทุกอย่างค่ะแล้วคุณได้หันหลังมา กับเขา แต่เขาก็ยังรอคอยคุณอยู่นะคะ คุณชอบผจญภัยค่ะคุณมังกร ดังนั้นการผจญภัยของคุณนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่คุณก็ยังมีคนที่รอคุณอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวของเขาอ่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะเขาคิดยังไงกับคุณ เขาเป็นราชาไม้เท้ากับราชินีพระจันทร์ เขาเป็นคนคิดหนักคิดมากเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่ ในตัวของเขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์ทั้งนี้ บางครั้งอาจจะดู ลึกลับซับซ้อนนะคะ แต่ตัวเขาอะก็มั่นคงในความคิดของเขาก็เหมือนกับอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะมีความคิดเป็นของตัวเองยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกของตัวเองมีความคิดวิตกกังวลกับการจะกลับมาเป็นคู่กับคุณ นะคะแต่มันก็มีโอกาสค่ะเขาก็เหมือนตอนนี้ก็ ไม่ได้แข็งซะเกินไปนะคะก็คือราชินีพระจันทร์เขาก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนตัวของ เขาเองก็ไม่ชัดเจน เพราะเขาอาจจะกลัวก็ได้ค่ะกลัวกับ การมีรักครั้งนี้กับคุณนะคะ เห็นไหมคะเขาก็เป็นเหมือนราชาไม้เท้าคิดมากคิดเยอะนั่งอยู่บนบัลลังก์แท้ๆก็ยังคิดเครียดสูบบุหรี่เห็นไหมคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็นั่งอ่านหนังสือเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะเขาเรียนรู้กับประสบการณ์ทุกๆอย่างที่เขาเก็บประสบการณ์เก็บเขาเรียกว่าเก็บความรู้สึก ที่มีต่อคุณด้วยอะค่ะเขาไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดไม่ได้แสดงออกมาให้ชัดเจนเลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยากเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปนะคะว่า ไพ่สรุปมันจะเป็นยังไงต่อ หนึ่งดาบก็คือการตัดสินใจค่ะคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะมุ่งหน้าต่อถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดกับรัก ที่ผ่านๆมาก็ตามแต่ครั้งนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะ ฟันธงค่ะคุณจะตัดขาดคุณจะ สู้อะค่ะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคครั้งนี้มันจะเยอะแยะมากมาย7ดาบ มีอุปสรรคมีปัญหามากมายแต่ปัญหาที่คุณได้เลือกแล้วคุณจะไปต่อสู้ต่อโดยไม่สนใจอะไรเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ความรู้สึกนึกคิดของคุณกันต่อนะคะว่า ดูซิว่าความรู้สึกนึกคิดของคุณ ในใจของคุณที่หวั่นไหวอ่ะมันหวั่นไหวยังไงนะคะ ไพ่ครั้งนี้ก็กลับมาบอกว่า ตัวคุณน่ะ show your support นะคะตัวคุณน่ะอยากจะ ดูแลอยากจะทนุถนอมในรักครั้งนี้ค่ะ คุณจะโชว์ความ สามารถของคุณคุณจะโชว์ให้เขาเห็นว่าคุณดูแลเขาได้แค่ไหนคุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะเขากำลัง เขาเรียกว่าเขากำลัง ดูแลเด็กน้อยๆที่ถือดอกกุหลาบมาให้อย่างทนุถนอมค่ะ นี่นะคะ คุณจะได้รับพรที่ไม่สิ้นสุดจากพระเจ้านะคะ ให้คุณต่อสู้เพื่อที่จะฝ่าฟันกับความรักครั้งนี้ไปได้นะคะ คุณจะต่อสู้คุณเห็นนี่ไหมคะ นี่คือเทพธิดาแห่งพรค่ะ แห่งความโชคดีนะคะ ตัวคุณเองน่ะรู้สึกว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักที่คุณต้องการ รักที่คุณโอบกอด เป็นรักที่ต้องเลือก เป็นรักที่ถูกเลือก เป็นรักที่คือกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันคุณเห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกม้ายูนิคอร์นเลือกแล้วค่ะว่าจะต้องคู่กัน มันเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตที่คุณจะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ ชาวมังกรคะ ไม่ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ตัวคุณนั้นจะคิดยังไง จะทำยังไงก็ตาม ขอให้คุณมีสติค่ะ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้น คุณและเขาก็จะฝ่าฟันเหตุการณ์นั้นไปได้ด้วยกันค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ ต่อให้คุณขอร้อง ร้องไห้ หรืออ้อนวอนเขาแค่ไหน มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นของคุณได้อีกนะคะ จงจำไว้ค่ะ อันไหนที่เป็นของคุณ มันก็จะเป็นของคุณ อันไหนที่ไม่ใช่ของคุณ เขาก็จะจัดสรรให้ถอยห่างออกไปค่ะ เอาละค่ะ ชาวมังกรคะ ขอให้คุณสู้ๆกับชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ